ถามถึงว่ามีปัญหาหรือความ กังวลอะไรไหมโดยการทำงานมันก็จะมี เรื่องเข้ามาอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องแก้ไขกันไปซึ่งก็อยู่ในวิสัยที่จะทำให้มันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับมา จนถึงวันนี้สิ่งที่เคยกังวลก็อาจจะเกือบหายไปก็คือการสถานการณ์ชายแดน หรือพอดีเลือกตั้งอบต.มี การวางระเบิดในปั๊มน้ำมันใหญ่พวกนี้มันก็ไม่รู้ว่าแบบนี้เราเป็นสถานการณ์ที่กกต.ก็ไม่ได้คุมได้แต่เราต้องมีแผน รองรับอย่างการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าต้องเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรอันนี้มันก็เป็นเงื่อนไขซึ่งเราต้องคิดเผื่อไว้ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงมันไม่อยากให้มีมันหรือมันคงไม่มีอยู่แล้วล่ะตอนนี้ แต่ว่า ก็เผื่อไว้เราก็มีแผนรองรับเรื่องพวกนี้ส่วนเรื่องเหมือนกับสถานการณ์ชายแดนทางภาคใต้ที่เพิ่งเกิดขึ้นมันก็มีช่องทางในทางกฎหมายที่จะให้เรา บริหารจัดการเพื่อให้การ เลือกตั้งหรือการออกเสียงประชามติ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่สุดท้ายเราคำนึงทั้งสองเรื่องนะครับทั้งเรื่องความ สะดวกของประชาชนและเรื่อง ความปลอดภัยมันต้องมาพร้อมกัน อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้การทำงานในคนหมู่มากเหมือนเวลาเหมือนวันเลือกตั้งเราใช้คน1,600,000 คน เป็นชาวบ้านหรือในระหว่างทางอะไรก็แล้วแต่นี่แหละครับเราใช้จังหวัดทำงานในพื้นที่เนี่ย ถามว่าเรารู้ไหมว่ามันจะเกิดเรื่องแบบเราทราบแล้วรู้แล้วพยายามจะซักซ้อม แต่มันก็เกิดความผิดพลาดได้มันเหมือนมนุษย์ดูแค่ไหนนี่คือการทำงานที่เป็นลงรายละเอียดมันไม่ใช่กระทบกับสาระสำคัญของเรื่องหรอกเป็นเรื่องรายละเอียดแต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากให้เกิดหรอกครับเรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ด้วยไม่ใช่ว่าเรามันเกิดแล้วเราค่อยรู้นะเพราะเรื่องพวกนี้มันจะมีทุกครั้งในการเลือกตั้งการที่ใช้คนมันจะมีปัญหาในการ ทำงาน ของผู้ปฏิบัติงานอยู่ตลอดแต่สิ่งที่เราพยายามจะทำคือเวลามันเกิดเนี่ยเราต้องรีบแก้ไขแล้วก็ต้องชี้แจงเราไม่ให้เกิดหรอกครับเพราะเกิดครั้งหนึ่งเราก็ขาดความเชื่อถือไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับนี่ก็คือสิ่งที่เราได้รับทั้งๆที่เรื่องมันอาจจะไม่ใช่เป็นสาระสำคัญในการออกเสียงก็ได้เป็นงานธุรการ แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันเหมือนคือความไม่น่าเชื่อถือจริงๆเราไม่อยากให้เกิดคือกำชับมาตั้งแต่ก่อนจะมีแผนละคือทุกอย่างคือกำชับแบบว่าตามแผนกำชับรายกิจกรรมก็กำชับ แต่มันก็อย่างที่บอกเมื่อคนมาทำงานร่วมกันเยอะๆเนี่ยมันก็มีข้อผิดพลาดได้จริงๆมันเป็นบางอย่างระบบมันช่วยได้นะคือระบบแต่ว่าสิ่งที่มัน มันเหมือนการพิสูจน์อักษรนี่แหละครับ
อืม
บางครั้งอ่ะมันไม่ใช่เรื่อง มันอาจจะผิดพลาดได้เหมือนการพิสูจน์อักษรหรืองานธุรการอย่างเงี้ยครับคนบางทีคนวิจารณ์ก็อาจจะไม่เข้าใจเจตนาคนทำงาน สมมุติว่าเรื่องเรายกตัวอย่างเอกสารประชามติเรื่องสีฟ้า คนบอกว่าเอาทำไมบัตรมันสีฟ้า
อืมอืม
ก็เราพิมพ์สองสีถ้าพิมพ์สองสีก็คือมีอยู่สองสีทำอื่นสีอื่นไม่ได้เพื่อประหยัดสาระสำคัญคือเราต้องการให้รู้เนื้อหาของเรื่องไม่ได้ดูเรื่องบัตรไม่ใช่การประชาสัมพันธ์บัตร วันพอดีบัตรมันเป็นสีฟ้า ในส่งถึงเจ้าบ้านแต่จริงๆคือบัตรประชามติคือสีเหลือง
อันนั้นอืม อืม
พอพิมพ์สองสีถ้าเหมือนขาวดำเนี่ย บัตรมันก็ต้องเป็นขาวดำอ่ะมันไม่ใช่สีเหลืองแน่นอนเพราะว่าแต่ว่าสิ่งที่บัตรเนี่ยเราจะไปทำในอีกช่องทางหนึ่ง 3-4 ช่องทางเพื่อจะให้ประชาชนเห็นแต่ว่านั่นก็คือว่า ทำงานแบบนี้เรา กับคน53ล้านคนจริงๆคือคน5คนไม่ใช่53 53นี่คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่มากกว่านั้นคือประชาชนเนี่ย คน คิดต่างกันได้ทุกเรื่องพร้อมจะวิจารณ์ซึ่งเราก็ต้องเอากลับ มาคิดว่ามันต้องลงรายละเอียดขนาดไหนในการที่จะทำให้เรื่องมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย หลายเหตุอยู่เหมือนกันอาจจะเกิดจากการออกแบบบัตรซึ่งการออกแบบบัตรก็เป็นเรื่องตามกฎหมายเหมือนเบอร์กับเบอร์เขตกับเบอร์บัญชีรายชื่อ
อืม อืม
คนละเบอร์ก็ต้อง เหมือนผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็ต้อง จำมากขึ้นมันคนละเบอร์
ครั้งที่แล้วเท่าไหร่นะคะบัตรเสีย
ผมจำ
บัตรเสียไม่ได้
จำนวนร้อยละไม่ได้
อ่า
แต่ก็ถือว่ายังเยอะอยู่
จะให้น้อย ให้น้อยกว่าครั้งที่ผ่านมา
อยากให้น้อยกว่าทุกอยากให้น้อยคือเราตั้งเป้าทุกครั้งให้มันน้อยกว่า ตั้งเป้าทุกครั้งว่าให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้มากแล้วก็ให้บัตรเสีย น้อยลงแต่ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะเมื่อกี้ดูจาก ผมไม่ได้เห็นตัวเลขมันอยู่ในนี้ก็บอกเขาส่งมาให้ผมแล้ว ตัวเลขที่เป็นอบต.ครั้งที่แล้ว ธรรมดาเราไม่เคยไม่น่าจะถึง70งวดนี้มัน70 ก็แสดงว่ามีการตื่นตัวพอมาถึงเลือกตั้งสสกับเลือกออกเสียงประชามติควบกันเนี่ยผมก็ว่าน่าจะอยากให้ชนะครั้งที่แล้ว
อืม คนตกใจ ใช่ไหม
เนี่ย 75.61 มากที่สุดตั้งแต่มีประเทศไทยมาเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้ถ้าก็ต้องลุ้นนะครับโอ้ถ้าถึง80มันคงจะถึงยากอ่ะมันไม่มีประเทศไหนในโลกที่ทำได้แบบนี้นะ
อืม อืมครั้งนี้ได้ เออ
คือการมีส่วนร่วมของประชาชน ที่มากขนาดนี้แต่ว่าที่อื่นอ่ะบางที่อื่นมันอาจจะมาก แต่ว่าการ ให้ประชาชนไปออกเสียง
อืม
ขอให้ลงทะเบียน
อืม
ขอให้ลงทะเบียนของเรานี่แค่มีสิทธิ์เลือกตั้งเราก็ทำบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วแต่ที่อื่นต้องลงทะเบียนนะถึงจะได้ไปออกเสียงผม
อืม อืม
ถือว่าเมืองไทยเนี่ยอำนวยความสะดวกมาก ปัญหาใหญ่ของจากนี้ไปอ่ะไม่ว่าผมว่าเป็นปัญหาระดับโลก
อืม
ก็คือ fake news ปัญหาของผู้สมัครกับพรรคเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา โซเชียลเพราะมันเป็น พรรคจะระมัดระวังมันก็ถ้าพรรคทำหรือผู้สมัครทำมันชัดเจนอ่ะคือมันเป็นหลักฐานอย่างดีอ่ะเขาไม่ทำผิดกฎหมายอยู่แล้วมันพวกนี้มันเป็นหลักฐานอย่างดี แต่ กองเชียร์หรือประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ศึกษากฎหมายนะ ไปทำเท็จไปใส่ร้ายเท่าที่ทราบเนี่ยมันเป็นปัญหา
อืม
ระดับโลกซึ่งมันไม่ควรจะเกิดหรอกมันเหมือนการเป็นการให้ข้อมูลเท็จเป็นการใส่ร้ายของผู้สมัครแล้วก็บรรยากาศในการแข่งขัน มันไม่ดีแล้วมันคือมันไม่ใช่ประชาธิปไตยไม่ว่าการจะใช้ความรุนแรงทางร่างกายหรือเหมือนเช่นการข่มขู่ซึ่งแต่ก่อนมันเคยมีแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีมันมีน้อยอ่ะ
อืม
ก็กลายมาเป็นว่าใช้
โซเชียล
hate speech เนี่ย
อืม
ให้คนเกลียดชังกันแล้วก็ใช้เยอะใช้ถี่
อืม อืม
เราก็มีศูนย์ในการ ดูแลพยายามจะไม่ให้มันเกิดขึ้นนะเพื่อทำให้สนามแข่งขันเป็นไปด้วยบรรยากาศที่ดีแล้วก็คุ้มครองผู้สมัครทุกพรรคการเมืองอะไรครับ
อืม
คือเราตั้งมาเพื่อแบบนี้แต่ว่าถ้าดูตามทุกวันนี้มันยังไม่ได้ ก็ไม่ได้ลดน้อยลง นอกราชเนี่ยเขาไม่ใช่วันที่8แน่นอน
อืม
เขาต้องก่อน
ก่อนวันที่8
เพราะว่าเขาต้องส่งซองจดหมายมาให้เรานับวันที่8ตอนเย็นน่ะคะแนนทุกคะแนนที่นอกราชเราต้องมาคัดแยกที่ไปรษณีย์
อือฮึ
แล้วก็เอาไปส่งให้แต่ละเขต400เขตนั่นแสดงว่าเขาเลือกตั้งก่อนมันก็ยังอยู่ที่ว่าสถานการณ์แต่ละประเทศสามารถลงคะแนนได้ไหมเพราะว่ารูปแบบในการลงคะแนนนอกราชเนี่ยอยู่ที่สถานทูตเขากำหนดมันก็อาจจะเป็นรถเคลื่อนที่ไปรษณีย์หรือหน่วยปกติใช้สถานทูตเป็นหรือวัดเป็นที่ตั้งอย่างเงี้ยแล้วแต่ท่านเราอาจจะจำเลือกตั้งปี6ได้ที่โซมาเลียหรือซูดานที่เรา
ทางซูดาน
เอาขนมันเกิดกบฏเกิดความไม่มั่นคงคือสองสู้รบกันเราขนคนถ้าผมจำไม่ผิดเกือบ100
สู้รบ
คนเมื่อประเทศไทยกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็ให้ลงคะแนนที่ประเทศไทยได้ทั้งที่เขาลงทะเบียนนอกราชแล้วนี่ก็คือการบริหารสถานการณ์ที่มันต้องเป็นไปตามสถานการณ์ถ้ามันไม่มีอะไรมันก็เป็นไปตามปกตินั่นแหละแต่ถ้ามันมีเรื่องขึ้นมาเราก็ต้องเอามาดูว่าหน้างานแบบนั้นเราจะ
อืม
จัดการได้อย่างไรหรือมีกฎหมายให้เราทำได้แค่ไหนอย่างเงี้ยครับ
อืมตรงนี้ได้มีการเตรียมแผน
มันอยู่ในแผนอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่บอกว่ามันก็ไม่อยากให้เกิดอ่ะ คือมันก็พูดยากนะเอาหลักกฎหมายก่อนก็แล้วกันว่าหนึ่งก็คือสิ่งที่ครม.ที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ต่อไปเนี่ยต้องมาขอกกต.เรื่องคนนะ ก็คือตำแหน่งที่ต้องเข้าที่ประชุมครม.
นั่นก็หมายความว่านั่นคือเราพูดง่ายๆก็เหมือน40อ่ะ
ค่ะ
แบบนี้ก็ต้องมาส่งมาให้กกต.แต่ว่าถ้าต่ำกว่านั้นเป็นอำนาจเขาไม่ต้องเข้าครม.เนี่ยเขาสามารถทำได้เลย
อืม
แต่ว่าถามว่า เป็นกลางไหมหรืออะไรไหมเนี่ยมันก็ยัง มันไม่มีข้อมูลอ่ะมันอาจจะเป็นการโยกย้ายปกติหรืออะไรเขาก็ได้เพราะมันคือคนคิดอ่ะมันคิดได้หมดอ่ะมันอาจจะเป็นอย่างที่เราว่าก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้แต่มันไม่ได้อยู่ในอำนาจเราอ่ะเพียงแต่ว่าถ้าย้ายแล้วมันทำให้การ
อืม
เลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุในการที่เราจะต้องมาพิจารณาตอนนี้มันก็ยังถือว่าเป็นการย้ายตามอำนาจหน้าที่เขาจะบอกว่าอำนาจย้ายตามปกติก็ไม่ได้เป็นการย้ายตามอำนาจหน้าที่
อืม ฤดูโยกย้ายมันผ่านไปแล้วไงมาอยู่ๆมาโยกย้ายในช่วงจังหวะนี้ซึ่งมันมองว่าอาจจะเป็นการชิงความได้เปรียบกันในพื้นที่มากกว่า
มันไม่มีข้อมูลให้เราพิจารณาเราคงไม่มีความเห็นเพราะมันไม่ใช่ว่านายอำเภอหรือใครไปทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเราย้ายหรือขอให้เราย้ายอันนั้นเราทำนะ ถ้ามีการทำในพื้นที่แต่ว่าอันนี้เป็นการย้ายเป็นคำสั่งอ่ะมันไม่เห็นพฤติการอ่ะ
อืม
มันยังบอกไม่ถูก
อืม
ครับ
แล้วตรงนี้มันไม่สะดุดกับการทำงาน
อ๋อไม่สะดุดเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีคนทำงานแทนอยู่แล้วคือคำสั่งว่าจะสลับไปสลับมาเพียงแต่ว่ารอยต่อเราคิดว่ารอยต่อความหมายคือ มันเหมือนกับว่าคนเก่ามาเนี่ยมันอาจจะไม่มันเป็นรอยต่อว่ามันทำมันต่อไปเลยได้ไหมอย่างเงี้ยครับ คือระบบจริงๆระบบเราเนี่ยมันผมว่าใครก็มา ทำงานได้ใครมีสิทธิ์ที่จะถูกโยกย้ายได้เพียงแต่ว่าโยกย้ายแล้วมัน ตอนนี้ความรู้สึกประชาชนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันอาจจะ เป็นเรื่องการเมืองไหม ว่าเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ยังไงไหมอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ บางอย่างตราบใดที่มันยังไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย เราก็จะเข้าไปก้าวล่วงตรงนั้น ยากอยู่เหมือนกัน คือจริงๆอ่ะผมไม่ห่วงประชาชนส่วนมากนะผมคิดว่ามีวิจารณญาณในการ ที่จะเลือกอยู่แล้วแหละแต่เป็นห่วงภาพรวมมากกว่าคำว่าเป็นห่วงภาพรวมก็คือ มีคน ตั้งตัวเป็นคน เป็นผู้รู้เป็นคน อวดตนอวดรู้บ้างทำคอนเทนต์ที่ไม่ถูกไม่ชอบด้วยกฎหมายบ้างหมายถึงว่าเอาเรื่องบางเรื่องมาทำโดยไม่ได้ดูกฎหมาย แบบนี้หรือ ใช้ fake news อย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องสดับตับฟังแล้วใช้ เหตุใช้ผลในการที่จะดูว่า อะไรมัน คือข้อเท็จจริงเพราะว่า ไอ้ที่พูดมา3อย่าง ไม่เป็นผลดีกับระบอบประชาธิปไตยไม่เป็นผลดีกับระบอบเลือกตั้งหรือระบอบ การเมืองเราด้วยเพียงแต่ว่าโชคดีที่คนพวกนี้เป็นคนส่วนน้อย ไม่ได้ทำให้กับระบบใหญ่ๆมันเสียไปแต่วันไหนที่คนแบบนี้ให้คนแบบนี้ทำได้แบบนี้ยังทำแบบนี้อยู่เนี่ย ผมว่าเรา การเมืองเรามีปัญหาแน่นอน